ครับลำดับต่อไปพระสงฆ์จะได้ทำการอุปโลกน์นะครับ ให้ทุกคนพนมมือนะครับ
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ เป็นผ้ากฐินซึ่งได้รับพระราชทาน จากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงพระกรุณาโปรดประทาน แก่นายณเดชน์ มุจิมิยะ นำมาทอดถวาย แก่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาการถ้วนไตรมาสณวัดสระเกศนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาทางนภาอากาศ แล้วตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจง ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อกระทำกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบาย สังวรรณ